สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตามตัวเลขแนวทางของเลขความฝันของคนฝันแม่นค่ะ พี่น้องโอ้โหฝันอีหยังมาฝันแม่นโพดแม่นโพดแท้ ตีง่ายค่ะงวดที่แล้วนี่ก็ได้เก้าซีนะคะ พี่น้อง อ่า แค่ฝันเห็นผู้เฒ่าที่ตายแล้วซื้องวดที่แล้วนะคะ พี่น้อง ฝันเห็นผู้เฒ่าที่ตายแล้ว แล้วก็เห็นว่าเอาเพิ่นเขากระโล่งแล้วจังไดค่อยฟื้นมาฟ้อนว่าซั่น ฟ้อนเต็บแนบเต็บแนบว่าซั่นพี่น้อง อืม ตีเรียกง่ายๆเลยนะคะมามาเว้าความฝันให้ซ้อเขียวฟังนะคะซ้อเขียวก็เลยตีให้ว่าเก้าสี่นะคะ อ่า คนตายก็เป็นศูนย์นะคะ ตีก็ศูนย์เก้าสี่ให้เนาะค่ะแต่เลขมันมาแปดเก้าสี่บ่นะคะ พี่น้องเออมันเลยเข้าสองโตนะคะ มันมาบังเนาะอ่า แต่ว่ารอบนี้บาทนี้พี่น้องก่อนจะไปฟังตัวเลขนะคะก่อนจะไปฟังนิทานนะคะมื้อนี้เขาพอกันมื้อวันที่ อ่าเป็นวันพฤหัสนะคะวันที่สิบสามมีนาคมหกแปดนะคะเอามือเอาใช่ให้กันฟังซะก่อนนะพี่น้องเออมื้อนี้เขาเจอกันวันหยังนะคะพี่น้อง อ่าต้องเตือนสติกันนะคะบางที่เว้าอยู่ซุมื้อยังลืมมือลืมเว้น อืมเว้าเดือนนึงไปเดือนนึงพุ่นนะคะพี่น้องอ่าถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดไปในคลิปในช่องไม่ว่าตอนไหนก็ตามขออภัยด้วยนะคะพี่น้องเอ่อ ตัวเลขแนวทางเส้นเดียวโสลงให้แล้วนะคะพี่น้องรัฐบาลไทยมาแบบเขียนๆเลยเด้อพี่น้องคันบ่ออกเอาตีนเหยียบขี้มาท่าปากด้วยว่าซั่นนะคะพี่น้องเออรอบนี้ไม่มั่นใจไม่ฟันธงว่าซั่นนะคะเราอีกอย่างหนึ่งก็ท้าทายอาจารย์ได้ที่ว่า เจ๋งว่าแม่นว่าแน่ละมาเลยว่าซั่นลงประชันกันกับเซียนยโสเลยว่าซั่นใครจะแน่กว่าใครว่าซั่นให้รู้ว่าใครมันแน่กว่าใครพุทธนะเพิ่นว่านะคะพี่น้องโอ้คำเว้าเพิ่นเนี่ยเป็นตะขั้นเขียวเท่าที่พี่น้องเป็นตะมันนะเลขอะเป็นตะขั้นเขียวซื้อเท่าที่เลขนะไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องตัวเลขแนวทางเนาะ แล้วก็เป็นของอาจารย์จาก กุชินารายณ์นะคะให้ตัวเลขแนวทางจากอ่า ให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง จากเลขภูมิบึงโขงหลงนะคะพี่น้องเออตัวเลขแนวทางผีเขียนให้นะคะพี่น้องอืมเพิ่นขึ้นมาเขียนให้ตัวแดงจึงครึ่งเลยนะคะลองเข้าไปดูนะคะในตัวเลขทุกแนวทางเนาะอ่าที่ซ้อเขียวลงให้นะคะซ้อเขียวลงให้ไปแล้วนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นเลขฝันของคนฝันแม่นบัตรที่นี่พี่น้องตีตัวใดตีซอยกันแยกบนแยกล่างด้วยนะตามที่ซ้อเขียวฟังนะคะพี่น้อง เอ่องวดที่แล้วนี่เพิ่นเอาเลขแค่สี่หางนี่มันตีสี่หางนะคะพี่น้องนะคะเลขไทยนะเออเขาเสยเนาะโอ้โหเลขออกมาโทรมา เว้าสู่กันฟังมาเด้ออื้อหือเข้าคักเข้าแน่เนาะพี่น้องอ่าบัดที่นี่เลขของคนฝันแม่นงวดนี้พี่น้องเป็นรอบที่สองนะคะอืม รอบที่สองนี่เพิ่นฝันมาจังซี่บาดนี้ เพิ่นฝันว่า คนตายนี่ล่ะผู้ชายคนตายนี่ล่ะตายแล้วว่าซั่น คนนี่ล่ะเพิ่นตายแล้วได้ฝันเกี่ยวเพิ่นนะฝันเกี่ยวคนตายว่าคนผู้เนี้นะคะพี่น้องไปไต่กบนะไปไต่กบกลางคืนนะคะ ได้กบมาตัวนึง นะพี่น้อง เอาใส่ของแล้วขึ้นไปเทิงเฮียน ได้กบมาตัวนึงไต่มาแล้วล่ะขึ้นเทิงเฮียนบัดนี้ ขึ้นไปเทิงเฮียนนะคำว่าขึ้นนี่เป็นบนเด้ นะ มันสิมีบทบาทล่างอยู่ไม่นังคือเป็นล่างนะคะ บาทที่นี่นะคะพี่น้องเพิ่นขึ้นไปเทิงๆปั๊บเมียเพิ่นเลยจกกบออก ตัวหนึ่งอ่ะล่ะจกออกจากของมา เลยว่ามาหักขาบกกบว่าซั่นเว้าแล้วก็จกพร้อมนะจกขึ้นมาแล้วก็หลุดมือบัดนี้เต้น หลุดลงปวงว่าซั่น ลงตารางไว้หลุดนะพี่น้องอ่าพี่น้องพิจารณาแล้วมันบ่เห็นแล้วมันบ่หม้องใดเลขล่างหม้องใดเป็นปวงมันบ่เออขึ้นก็มี ล่างก็มีเลขในนี้แตกบนแตกล่างนะคะพี่น้องยิ่งจับกบในของนี่เนาะจับกบในของขึ้นมาปั๊บนี่นะคะพี่น้อง ของมันเป็นศูนย์กบเป็นเก้าแล้วก็มีตัวหนึ่งก็เลยตีเป็นศูนย์เก้าหนึ่งนะคะเอออ่าอีกอันนึงที่ว่าคนตายนี่นะคะพี่น้องอืม ตายเป็นศูนย์นะคะ เออตายเป็นศูนย์ กบก็เป็นเก้า นะพี่น้องเออกบเป็นเก้า นะ แล้วบัดที่นี่ผู้เฒ่า ก็เป็นเก้านะคะก็เลยตีเป็นศูนย์เก้าเก้าหรือเก้าศูนย์เก้าก็ได้นะคะพี่น้องอ่า แล้วทีนี้นะคะ มันมีสามตัวอีกตัวหนึ่งนะคะตัวบนเนาะจัดมาสามตัวเนาะเพื่อกันเนาะ ตีได้สามหางนะคะ อ่าก็คือกันไว้ก็มีห้าเก้าศูนย์นำนะ ศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าศูนย์นะที่สอดเขียวกันเนาะ บัดนี้มันมีหา หาย้อนว่าผู้ยิ่งนี่ไปจับ ไปจับแล้วกบมันก็เก้าปากของมันก็เป็นศูนย์ก็เลยคิดว่าเป็นห้าเก้าศูนย์หรือผู้ใดสิตีเป็นหยังบนตีมาเลยคอมเมนต์มาเลยนะพี่น้องอืมบัดนี้มันหลุดมือตกลงตาราง ลงปองเพิ่นว่าปองเนี่ยปองนี่แปดเด้นะพี่น้องปองแปด นะคะพี่น้องอ่าหรือผู้ใดสิตีปองเป็นศูนย์ก็แล้วแต่นะคะ เลขล่างอยู่นี่กบตัวหนึ่งมันมีกบแม่นบ่ก็เลยตีเก้าแปดกับ เก้าศูนย์ให้เพิ่นนะคะอ่าซอเขียวตีเก้าแปดกับเก้าศูนย์เป็นเลขล่างนะคะก็ลองพิจารณาเอาเนาะ ตาม ความเหมาะสมของพี่น้องลองตีซอยกันเบิ่งว่าผู้ใดสิเห็นตัวใดเป็นตัวใดเนาะความฝันเนาะพี่น้องโอ้ยตี อ่า ตีไปยังไงก็คือแต่ว่าเลขออกแล้วนี่บ่แม่นคัก <laughs> เข้าของเพิ่นอีหลีได้พี่น้องงวดก่อนงวดนี้ฝากไว้ให้พิจารณานะคะพี่น้อง อ่า ทวนตัวเลขอ่าทวนความฝันอีกรอบนึงเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปทวนตอนที่ว่า เข้าไปเบิ่งตัวเลขดีกว่านะคะพี่น้องว่าสิ มาตัวใดนะคะพี่น้องในตัวเลขกับ ความฝันตีเป็นแบบใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะพี่น้องในตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยของเลขคนฝันแม่นงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกแปด เอาความปังให้เราสามตัวแตกจริงหรือไม่นะคะ เราก็มาสรุปตัวเลขความฝันของเลขคนฝันแม่นเลยนะคะพี่น้องเลขคนฝันแม่น สิบหก มีนาคม หกแปด ค่ะพี่น้อง บนให้มาสามหางนะคะพี่น้องให้มาศูนย์เก้าเก้านะคะพี่น้องแล้วก็ห้าเก้าศูนย์และศูนย์เก้าหนึ่งนะคะส่วนเลขล่างให้มาเก้าแปดและเก้าศูนย์นะคะตีกันได้ด้วยเนี่ยเป็นนั้นคือตีศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าเก้ามาจากคำว่า อ่า คนตายก็เป็นศูนย์ผู้เฒ่าผู้ชายก็เป็นเก้าแม่นว่ากบก็เป็นเก้าก็เลยตีศูนย์เก้าเก้านะคะ แล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่งนี้ตีมาจาก ของนี่เป็นศูนย์ นะคะปากของเป็นศูนย์กบมีตัวหนึ่งนะคะ เก้ากับหนึ่งเนาะกบเป็นเก้าแล้วมีหนึ่งตัวก็เลยตีศูนย์เก้าหนึ่งนะคะส่วนห้าเก้าศูนย์มาจากไหนห้าเก้าศูนย์มาจากที่ผู้หญิงเอามือล้วงลงไปใน ในของเนาะเออเอามือจกลงไปในของนะ ก็เลยเป็นหานะมือนะมือเป็นห้ากบเป็นเก้าแล้วข้องเป็นศูนย์ก็เลยตีห้าเก้าศูนย์ให้เนาะหรือจะสับเอาก็ได้นะคะทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะคะพี่น้องอ่าลองแคปหน้าจอดูนะ แล้วสำหรับเลขล่างทำไมได้มาเก้าแปดนะคะเพราะว่ากบมันหลุดมือตกปองค่ะพี่น้อง กบมันก็เป็นเก้าปองมันก็เป็นแปดลางคนก็ตีเป็นศูนย์ก็เลยตีให้ทั้งเก้าแปดทั้งเก้าศูนย์นะคะพี่น้อง เอาลองพิจารณาแคปหน้าจอชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะถือว่าเรามีบุญวาสนาต่อกันถึงได้มาเจอตัวเลขแนวทางในความฝันนะคะพี่น้อง อ่าถ้ามันแม่นอีหลีได้อีหลีงวดหน้าเฮาตามตัวเด้อพี่น้องเฮา อ่าเอากันแบบปังๆเลยนะคะสามตัวแตกได้แม่เนาะ มักแล้วละเลขก็ได้นะคะพี่น้องรับรองไม่หนีไปไหนนะคะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ อาจังไหนค่ะขอฝาก ความโชคดีปังๆให้กับพี่น้องเฮาในตัวเลขแนวทางของคนฝันแม่นขอบคุณมากๆสำหรับเจ้าของความฝันเจ้าของตัวเลขนะคะที่ให้ความไว้วางใจนะคะแล้วก็ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ด้วยความไว้วางใจจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการแจ้งเตือนขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองนับเงินแสนจับเงินล้านกันสู้คู่สุคนพอกันไหมในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ